ใส่บ่
โอ้
สบายดีจ้ะ
สบายดีเด้
สบายดี
มาพบกับช่อง
เอื้อยน้อยสาวลาว
เอ้ย
มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังจ้ะ มื้อนี้สิมาตำบักแตง
เฮ้ย
แม่นบ่
ตบมุกนะแม่ ตบมุกนะแม่
ตำบักหุ่ง
เออ
เอ้ย
ไอ้เชนิต้า ตาตัวสิตำมา พี่น้องสบายดีเด้อ ทักทายสบายดีช่องน้องน้อยสาวลาว มื้อนี้
โอ้ย
น้องน้อยเดินทางมาแต่สะหวันนะเขตเนาะ เพื่อสิมากิน
ตำบักหุ่ง
กุ้งเต้น
<laughs> มื้อนี้กินอันตำบักหุ่งมื้อนี้
ตำบักหุ่ง เมื่อคืนนี้ไปกินกุ้งเต้นแล้วเนาะ
แม่น
ไปเบิ่งในคลิปคำซีพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาอันน่ะขึ้นฮ้านใหม่น้องน้อยพี่น้อง ฮ้านตัดผม แล้วก็เลยว่าสิมาตำบักหุ่งกินนำกันพี่น้องมา
แม่น สบายดี สบายดีทุกคนเด้อ มื้อนี้ให้อ้ายคำศรี โอ้ย มาคิดว่าตำหม้อ <laughs> นี่ มื้อนี้ให้อ้ายคำศรีตำบักหุ่งให้กิน
ให้นิต้าตำให้กินนะตาเนาะ
นิต้าบ่ตำให้กินนี่ พากันนั่งในนี่ยุงหามเกือบหมดเนาะ ยุงหลายหลาย ใส่หมากเผ็ดจักหน่วยนี่ล่ะ
10 ปลาย
13
โอ้
13
นิต้าอายุจักปี 7 2 7 14 ใส่อีกหมากหนึ่ง
<laughs>
ผู้กอง ตำ จะตำได้บ่ มาขอตำมา
อีสังอันนี้หน้าคือแดงแท้
โอ้ย ตึงแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นเขินผู้สาวบ่จัก
ก็ตึงแล้วตอนนี้นะ เขินนางน้อยนำก็พอปานนั้น
เอ้ย ว่าไปแล้วเนาะ นี่
มื้อนี้ปิดฮ้านพี่น้องเอ้ย ปิดฮ้านมาร่วมยินดีคือว่าแหละ
เฮาว่าสิไปกินกุ้งเต้นเจ้าอีกได้มื้อนี้
มื้อนี้ปิดจ้ะว่า
นั่นแหละ
เลยว่า มื้ออื่นจังสิดำเนินการใหม่พี่น้อง
แม่น
นางน้อยลงมาปากเซเนาะ เพื่อมาหาคำศรีมากินกุ้งเต้นเนาะ ค่อยตำ
มื้ออื่นเฮาเมือปะได้ มื้ออื่นได้
ต้องเมือนะ อยู่นำกันนี่นะ
บ่เมือบ่ได้ เครื่องถือมาสี่ห้าชุด
มาเฮ้ย
เฮ้ย
เนาะตาเนาะ
ไม่น่ากระซัก
ซัก ว้าย
แล้วก็ตา
ช่วงนี้สดเด้ ช่วงนี้อยากซื้อเครื่องใหม่ก็สด นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีแม่ครัว ครัวหยัง ครัวแมงเม่า
แมงเม่า
อุ้ย
ครัวแมงเม่าใส่ใบเตย
โอ้ หอมอะดิ
หอมเลย
หอมเนาะ มื้อนี้เฮาก็ได้มาที่ฮ้านบ่าวน้อย บ่าวน้อยขึ้นฮ้านใหม่เนาะ ได้เป็นได้แต่แขกรับเชิญ
มันเป็นงานแต่ง
<laughs> กินบักหุ่งโซ่ นิต้าบอกว่าอยากกินฝีมือเอื้อยนางน้อยเด้ แล้วกะเพิ่นกิน บ่ได้กินฝีมือเฮาซ้ำ
แหวกกิน
อ้ายคำศรีอาสาตำให้กิน
แซ่บเลยตา ก็ตำแซ่บเลย
บักนาว
มันเอาตกได้แบบแม่นาคก็ใช่
<laughs> แม่นาค
เอาเลยครับเลยบนไทย
แซ่บเต้มื้อนี้ เพราะเฮาก็บ่ได้กินฝีมืออ้ายคำศรีโดนเลยเนาะ
แซ่บโลดโดนตาเนาะ
กินฝีมืออ้ายคำศรี กินแต่เลือดแปลงเป็ด
บ่กินดอก
บ่กินบ่ บ่ โอ้ย เจ้าต้องกิน มันต้องแซ่บ มีอยู่ตู้
เดี๋ยวมาไป
ไข่มักเล่นให้เอื้อยแหน่ไว้
มาตา
ນີ້ເດ້ ນີ້ຊັ້ນລຸ່ມ ນີ້ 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 ຊັ້ນນີ້ ນີ້ ນີ້ ເຫັນບໍ່? ໂດຍ.
ມີນ້ຳເວີຍ.
ຈັກໜ່ວຍ?
ເອົາຈັກສາມສີ່ໜ່ວຍ. ອັນນີ້ເຊຟຫຍັງ?
ເຊຟຂາຍກຸ້ງ ແຕ່ມາຕຳບັກຫຸ່ງມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບກັບອ້າຍຄຳສີດົນແລ້ວເນາະ.
ຕັ້ງແຕ່ຊ່ວງໄປວຽງນຳກັນພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ ຕັ້ງແຕ່ຊ່ວງຂຶ້ນວຽງແລ້ວກໍແລ້ວເລີຍ.
ຕຳແລ້ວເດ້ເນາະ.
ຍັງ ຍັງເລີຍຕາ.
ເພິ່ນຢາກກິນ ນິຕາຢາກກິນ ຢາກກິນແຮງອີ່ຫຼີໃດ໋ ເພິ່ນວ່າ ເອີຍ
ຫຸ່ງຕາບໍ່ຈຳ
ແມ່ນ ນາງຕາຍຳບັກຫຸ່ງ.
ຕາຍຳບັກຫຸ່ງກໍເປັນ.
<laughs> ແມ່ນບໍ່ ເຈົ້າຍຳບັກຫຸ່ງບໍ່? <laughs> ບໍ່ແມ່ນອີ່ແມ່ບໍ່ຍຳໃຫ້ບໍ່? ບໍ່?
ໄດ້ຈັກປີ?
ຈັກປີເດ້? ຕອບແມ່ດູ. 7 ປີ. ນິຕາ 7 ປີແລ້ວເດີ.
ຊິເຂົ້າ ປ.3 ແລ້ວ.
ຊິເຂົ້າ ປ.3 ແລ້ວ. ເພິ່ນຊິຮຽນ ປ.3 ແລ້ວ.
ມາພີ່ນ້ອງມາ ຕຳບັກຫຸ່ງ.
ໃສ່ພິສັງແດ່ນີ້ຮະ?
ໃສ່ພິກແປ້ງນົວ ເຂົ້າຂົ້ວ ຄົນໆ ແລ້ວກໍຊີມເບິ່ງ.
ບໍ່ແມ່ນໃສ່ໃຈບໍ່?
ໃສ່ໃຈແລ້ວເນາະ.
ໃສ່ໃຈໄດ້ແຄ່ມອງ.
ເອີຍ ເຄັມເປັນເຄັມເລີຍ.
ນົວເລິກ ນົວເລິກ ແມ່ນບໍ່? ເອົ້າ ອີຫຼ້າ ຫຍິບໃສ່ ຖ້າໃສ່ໝາກຫຸ່ງນີ້ໄວ້ໄດ໋.
ໄດ້ບໍ່?
ໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ຈັບໜ້ອຍໜຶ່ງເດ້ ເຈົ້າກໍສູດໃສ່ໝາກຫຸ່ງເດ້.
ໃສ່ເອົາ.
ພໍລະ.
ພໍແລ້ວ.
ໃຫ້ຕາໃສ່ເນາະ ໃສ່ເລີຍ. ໃສ່ອີກ.
ເກີອີແມ່ເດ້ ມາຢູ່ໃນນີ້.
ໝາກຫຸ່ງນ້ອຍ ເພິ່ນບໍ່ຈັກວ່າ
ປາແດກຫັ້ນຊິນ້ອຍ.
ບໍ່ ພໍດີ.
ເສື້ອເຮົານີ້.
ມາຕາມມາ ຕຳບັກຫຸ່ງພີ່ນ້ອງ.
ອັນນີ້ພໍ່ຄ້າຫຍັງ?
ຮະ?
ພໍ່ຄ້າຫຍັງ?
ພໍ່ຄ້າຂາຍກຸ້ງ.
ກໍຄິດວ່າພໍ່ຄ້າຫຼໍ່ ບອກຕໍ່ນີ້ເດີ. ອ້າວ ບໍ່ແມ່ນແລ້ວ.
ບໍ່ແມ່ນ ອັນຂອງເຂົາ.
<laughs> ພໍ່ຄ້າຂາຍກຸ້ງ. ເຈົ້າບໍ່ເອົາອັນ ອີຫຍັງວະ ຊິເອີ້ນວ່າໄດ້ວ່າຜູ້ບໍລິຫານເງິນນີ້.
ເອີ ໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ໜ້ອຍ ໃຫ້ເຈົ້າມາຢູ່ປາກເຊແລ້ວກະເປັນແມ່ບ້ານໃຫ້ເລີຍ. ເອົາໄປຂາຍກຸ້ງ ເຈົ້າກໍຢູ່ຫ້ອງ ມ້ຽນຫ້ອງມ້ຽນຫຍັງເນາະຕາເນາະ.
ບໍ່ ບໍ່ ນິຕາຈອງໂຕແລ້ວ.
ມາຕາ ມາຕາ ບໍ່ເຜັດບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນບໍ່ນິຕາ? ນິຕາຈອງເອື້ອຍແລ້ວບໍ່?
ເຈົ້າຊິເອົາວ່າ ນ້ອຍໆມາຢູ່ນຳບໍ່ຕາ? ຮະ?
ເຮັດຫຍັງ? ເຮັດຫຍັງກິນ?
ຕຳໝາກຫຸ່ງ.
ໂອ້
ໂດຍ ເອົາຕຳໝາກຫຸ່ງປີ້ງປາ.
ຂົ້ວ ຂົ້ວອັນນ່າ
ຜັກ ຜັກອັນນັ້ນກໍມີໄດ໋.
ຊີມໄດ້ບໍ່?
ໄອ້ຄຳສີ ເຮົາຊິໄປເກັບຜັກບົວລະພາເດີ ຈັກໜ່ອຍເດີ.
ຜັກມີຢູ່ນະ.
ຜັກບົວລະພາຕ່າງຫາກ ຜັກບົວລະພາກິນກັບຕຳນີ້ເດ້.
ຊີມເບິ່ງພີ່ນ້ອງມາ.
ເຄັມເລິກ.
ບໍ່ປ່ຽວວະ?
ບໍ່ປ່ຽວກໍໃສ່ໝາກນາວອີກ.
ເປັນໄດຕາ?
ເປັນອະໄລ?
ບໍ່ແຊບ.
ໂອ້ຍ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ເວົ້າໃໝ່ ເວົ້າໃໝ່.
ດຽວໃຫ້ນ້ອງນ້ອຍຊີມກ່ອນ.
ເວົ້າໃໝ່.
ເອົາດີໆ ເອົາ.
ແຊບບໍ່ ຫຼືບໍ່ແຊບ?
ຊີມເບິ່ງໜຶ່ງ ເອົານີ້ ເອົາ.
ຍົກໂປ້ແລ້ວບັດນີ້. ແຊບບໍ່?
ເຄັມ.
ເຄັມແລ້ວໃສ່ນ້ຳຕານອີກ. ເຄັມແລ້ວໃສ່ນ້ຳຕານ ໝາກນາວ. ເຜັດສົມຫວານ ບໍ່ເຜັດນະ ມັນຈະ
ບໍ່ຫວານເລີຍນີ້.
ແມ່ນ.
ສົ້ມກໍບໍ່ສົ້ມ ໝາກນາວບໍ່ສົ້ມ.
ແມ່ນ ໝາກນາວບໍ່ມີນ້ຳ.
ເຄັມບໍ່ຕາ?
ໝາກນາວປາກເຊນີ້ບໍ່ມີນ້ຳເນາະ.
ເຄັມບໍ່?
ເຄັມແຮງໆ.
ໂອ້.
ເຈົ້າຕ້ອງໃສ່ຫຼາຍໆ ແບບນີ້ເນາະ. ວິທີອັນເພິ່ນບີບໝາກນາວ ເບິ່ງນີ້.
ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ໝາກນາວມັນແຕກໄປທາງໃໝ່ເດ້.
ແມ່ນບໍ່? ແບບນີ້ບໍ່?
ໝາກໄລ.
ອຸ້ຍ ເຜັດບໍ່ນະ? ເຜັດບໍ່ນະນິຕາ? ຈັກໄປຊ່ວຍນາ. ເຜັດບໍ່? ອໍ ຄືຊ່ວຍນາ.
ຮ້ອນ.
ຮ້ອນ ຮ້ອນຫຍັງແຫຼະ? ພັດລົມກໍບໍ່ເປີດ. <laughs> ຊິລອດຢູ່ບໍ່ພໍ່ຄ້າ?
ລອດ.
ມາເປີດ ເຈົ້າເປີດຮ້ານກຸ້ງເຕັ້ນ ແລ້ວເຮົາເປີດຮ້ານຕຳໝາກຫຸ່ງມາ.
ໂອ້ ຮ້ານຕຳເຮົາຂາຍສອງຮ້ານເລີຍ.
ແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ຢາຊະ.
ຕິຕາຊິມເບິ່ງບັດນີ້.
ຊີມເບິ່ງອີ່ຫຼ້າ. ແຊບໄປເລີຍ.
ສຸດຍອດຕາຍບັດນີ້ຮະ. ຍັງບໍ່ສົມໃສ່ກ່ອນ.
ແຊບບໍ່ແຫຼະ?
ແຊບບໍ່ຕາບັດນີ້? ທີ່ໃດ?
ມັນບໍ່ສົມ.
ມັນບໍ່ສົມ.
ມັນບໍ່ສົມອີກເລີຍ.
ມະນາວສາມສີ່
ໝາກນາວຈະວ່າໝົດເທົ່າໃດແລ້ວນີ້ ສຸເຈົ້າຍັງວ່າບໍ່ສົມຢູ່ນີ້.
ມະນາວບໍ່ສົມນະ ມະນາວ.
ໝາກນາວບໍ່ມີນ້ຳ.
ໝາກນາວໜ່ວຍໃຫຍ່ຊື່ໆເນາະ.
ແມ່ນ ຈັກໜ້ອຍພັດໃສ່ຫຼາຍພັດອັນນັ້ນເດີ ເຈັບທ້ອງໄດ໋.
ສົ້ມ.
ສົ້ມເລີຍ.
ແລ້ວກໍສົ້ມອີກ.
ຖ້າສົ້ມແລ້ວກໍພໍ.
ພໍບັດນີ້.
ແລ້ວກໍສົ້ມອີກ. ມະນາວຈັກໜ່ວຍອະ?
ສາມ.
ຂ້ອຍວ່າພໍໄດ້ແລ້ວໄດ໋ນີ້.
ພໍແລ້ວ.
ໃສ່ໝາກນາວໝົດຈັກໝາກເລີຍ.
ສາມລະ.
ສາມ.
ວູ້.
ສຸດຍອດບັດນີ້.
ແຊບເລີຍ.
ແຊບບໍ່ຕາ?
ແຊບບໍ່?
สุดยอดแล้วนี่
นี่ขิวได้ลองซิมแมงเมาเบิ่งนี่ เห็นบ่เจ้าเคยกินบ่ นี่
สิอยู่ไอ้นางน้อยมาอยู่ปักเซ่กับพี่น้องเนาะ ม่วนได้อยู่ปักเซ่หน่อย
บ่
บ่
มาอยู่กับเจ้า
อยู่คอยก็อยู่กับเจ้า อยู่ปักเซ่ม่วนนอนตาเนาะ
ไอ้คำซีบอกเฮาว่าสิจ้างคลิปละ50,000คันถ่ายนำไอ้คำซี
บ่ไทยก็พอมี
<laughs>
จ้าง 300,000
จาก300,000 โอ้
เรียบร้อยพี่น้อง
บ่จ้างดอก
สีมือสำต้ม
คือว่า
ส้มตำ
โอ้
ไปตาเสิร์ฟ
โอ๊ยคอยชื่อบ่ได้ดอก
ฮะ ขอล้างมือก่อนสัน
ลากหกให้เราพร้อม
ไป
ส้มตำพร้อมเสิร์ฟนะครับ คุณผู้ชม
พร้อมเสิร์ฟเพิ่นว่า ถ้าตำบ่แซ่บละติไอ้คำสีเด้อ
แซ่บอยู่แล้วนาง
ยินบ่
ว้าว
แซ่บอยู่บ่เลย
คู่จิ้นใหม่คำสีนางน้อย
ไม่ให้เก่าพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
50,000 ได้
โอ้
คือใจ คือเก่งเนี่ยไปตำมะฮุงผู้เดียว
โอ้ย เจ้าบ่ไปนำเนาะแม่นบ่ไอ้คำสี
บ่มันลักไปจู้จี้กันมาจากสอง
ไปหลังไปจูจี้กันอยู่หลังครัวไปเจ้าไปจักดอก
เครือแต่
ลิตาเป็นพยานเนาะลิตานิตา เอ้ย
บ่แม่น
บ่แม่น <laughs> มื้อนี้เฮากะ
มา เปิดร้านใหม่พี่น้องเอ้ย
เปิดร้านใหม่บ่
คือว่า อันบังเอิญเนาะเจ้าก็บ่ได้เจ้าอยู่สวรรค์เจ้ายังได้มาฮอดอันบ้านอันห้านข่อยเนาะ
บ่แม่นเรื่องบังเอิญ <laughs> บ่แม่นแล้ว โอ้
ได้มาร่วมตัวกันมื้อนี้พี่น้องม่วนหลายๆเนาะ
ย แม่นโอ๊ยโอ๊ยอิหยังอีดา
ขอบใจหลายๆทุกคนที่มา
สิเมื่อแล้ว อิหยัง
แซ่บ
อุ้ย
มันดื่มมุกกับบ่ดื่มนั่นกันสบายดี FC สาวหน่อยเด้อน้องหน่อยสาวลาว แซ่บหลายตำบักหุ่งเพิ่น
เนี่ย
ตำบักหุ่ง สงสัยใส่แต่น้ำตาลเข้าไป หวานอีหลี
หมักนาวใส่สามหน่วย
ใส่ ความหักเข้าไปบ่จังเนี่ย
คนกำลังมีความหักเด้ช่วงนี้
แม่นบ่ คนกำลังหวาน
แมน
ไอ้กี้ ไอ้ที่ไปใส่ละ
แมนได้คนกำลังมี โอ้
เอาทุกคนทุกคนมาซีมเด้อ
ซิมลองเบิ่ง
ตำบักหุ่งฝีมือ น้องน้อยสาวลาวเด้อนี่เด้อ มา
ซิมเบิ่งดู ยังบ่ทันได้กินก็ว่าแซ่บแล้ว
เอาซีมเอามือเลยมือยุบบ่หรือเอาไม่ทู่บ่
เอามือเลย
เอามือบ่
โอ้ย
เป็นจะได้เป็นจะได้แซ่บบ่
ทางนี้กับไฟมันก็ตอบแล้ว
มันตอบ
ส้มอีหลีบ่
นี่แหละตำส้ม
แมน บ่ส้มบ่ได้ใส่มังนาวสามหมากซิมบ่ได้ก็บ่ส้มซิมบ่ได้ก็บ่ส้มใส่
อะไรอยู่บ่สม
บ่ส้มบ่
บ่นัวบ่หวาน
<laughs> อย่าแล้วคนบ่ได้ตำผู้เด้คนตำ ไอ้คำสี แมน
ของแก้ม
ของแก้มแมงเมา ทางเฮาก็มืดแล้ว ไอ้คำสีบอกว่าบ่แซ่บไปตำใหม่ แม่นบ่
ให้บ่าวสกลแล้วไปตามมานี่
มีหอดแมงเมาขอแมงเมาสาวหน่อยสาวลาวเนี่ยเบิ่งแม่นี่ บ้านเจ้ามีว่าแมงเมา
มี
โอ้บ่ต้องลงหรอก
<laughs> บ้านเฮา บ้านเฮาแห้งหลาย
แม่นบ่
แม่น
บ้านคอยน่ะมันน้ำท่วมแล้วแมงเมาตายเบิด
เอาคือว่าตายหมด
มันบ่ม่วน
เฮาบอกแล้วว่าสมโพดอันตำบักหุ่งเจ้านี้ ยังบ่เชื่อ
เปลือกคุณ
สำหรับข่อยนะพอดี
สิยังไปพุ่นนี่
สำหรับคนมีความหักหาถือว่าสม
ไก่คนบ่มีความหักแล้วเป็นไง หวาน อุ้ย
บอกไม่หาที่3 2
สำหรับคนมีความหักของถือว่าสำหรับเฮาอะพอดี
บ่แม่นเจ้าก็มีความหักบ่เดี๋ยวนี้
อืม
แม่นบ่ เอ้ย อันนี้คือบ่เอาแฟนมานำ
หนักมาก
รักมา ฮ่าฮ่าว้าว FC จะหน่อย FC สิหายฮะว่ารักมาฮะ
โอ้วาลินเนาะน้องเมย์เป็นเมื่อย
7 ชั่วโมง
เพิ่นเมื่อยเพิ่นเป็นวันนั้นของเดือน
แม่น
และเมื่อยเจ็บท้อง
แต่ก็เครียด
เขาบอกให้ เจ้าพาไปกวดจะหน่อยสิเป็นคือเฮา
บอกเป็น
เป็นยังใส่ติ้ง
มันเป็นเครียดนะเฮาบ่ได้ซ้ำเศร้าให้นะพี่น้อง
โอ้โอ้ อิหยังอันนี้ตำมาแล้วบ่กินเลย
บ่ค่อยตำให้เขากินค่อยยันสวงอยู่เนี่ย
สวง
ค่อยยันสวง
อิหยังคือบ่เอาแฟนมานำมื้อนี้
แฟนอยู่ไหนเด้
พัดลม
ครับบักสีบ่
มันคนละแฟนแล้วนั่นเด้อ
บ่มีนี่แหละเนาะคันมีเขาเอง
เพิ่งไม่ใส่
เอามาอยู่ซอยเกียซอยงาน
<laughs>
งามมากแล้วเนาะ
สบายดี
อ่า
สบายดี สบายดีแนวนาสบายดีแน่
วันดานี่
คนขี่บ้านกันรับคุกแค่นี้แหละ
สบายดีแน่สบายดี
โอ้
นิตาสาวตาโลบัดนี้ นิตา
มามา
สาวผมยาวนิตาสาวตา
กินน้ำแน่ ทางพี่
ตำมะฮุง
อ่ะทางนี้อ่ะ
ตำมักรุ่งวะนี่
ตำมะรุงกินกับแมง
อยากกินเด้อ
บ่เห็นแต่หมักหุง
ตำมะฮุงเห็นนี่
บ่หรอกมั้ง
เบิ้งสิ
โอ้ยโลดแมงเมามันเนาะ มันอะไร
แซ่บเลยเนาะ
สามคน
เอา
ก็มาใส่เสื้อคู่อ่ะ
ก็ดีตีเนาะ
เพิ่นว่าสิ้นสองตอน
คือว่า
เนื้อคู่เด้
เหนือคู่อ่ะนี่ก็คู่แล้ว
เอาไปแน่
คู่สามคนได้สามผู้เมียเฮา
แฮงว่าวไปเลยเลย
โอ้ยตบอาสบอ
สามผู้เมียไปแล้วเนาะมื้อนี้เนาะมาปิดคลิปเอากัน
แม่นเลย โอ้โหแท้ได้แมทกันเลยได้นี่สามคนนี่
เป็นมือมันดีเนาะคนบ่ตก
<laughs>
เว้
สมกันอยู่บ่สมกันอยู่บ่
ย
กับบ่สมไผดอกไอ้ชี
เห็นเป็นตาสั่งอะไร
หยอกซื้อได้อพี่น้อง
เอาไปคลิปให้เฮาแน่
ให้เบาน้อยบ่
หมดสอง
เบอร์สอง
หาเบาน้อยก่อน
เบาพร้อมกัน
เจ้าก่อน
เป็นไทยซีบ่บัดนี้
ปิดคลิป จังได๋ก็มื้อนี้เฮาก็มาพ้อมาโฮมกันเนาะมื้อนี้ม่วนหลายๆพี่น้องเอ้ย
มวนหลาย
ม่วนหลายมื้อนี้ต้องขอบใจทุกคนที่มาร่วมในงานมื้อนี้เนาะเปิดหานใหม่ขอบใจสาวหน่อยหลายๆมาจากสวรรณเขตคุณนาไปปากซองก็บ่ไปอยากมาหาดบ่าวน้อยมื้อนี้เอ
แม่น
อ
เพื่อนว่าบ่ไป
ไปยัง
เขาบ่ให้ไป
เออ
ๆบอกกับบาปกระทาสุเพิ่นนั่นแหละ
โดย
เขาเจ้าตัวเฮาได้ว่า ไปมัดแขนเจ้าบ่าวน้อยเอาเมียเขาเลยว่าโอ้สิไปเบิ่งแม่น
อลินี่
แม่น
ไฟตัวไฟบ่
เด้นี่
เออ
อีหลี
โอ้น้องนิตะ
กลายเป็นคลิปบางตะไหนคนมาติดตามสิ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาหน่อยเด้อโอ้ยว้าวเดี๋ยวเลยเลยเด้อว่าได้ไหม
บ่ดู
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เอื้อยนางหน่อยหน่อยเด้อลืม อ่ะ
เอาเลยพี่น้อง
แม่น
เฮาก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานในเด้อ
ตามและนั่งหน้าเช้าเราเด้อ
และที่สำคัญ อย่าลืม
กด dislike
เบิ่งโฆษณาให้เฮาหน่อยเด้อสิเบิ่งโฆษณาให้จบเด้อเนาะ
สัญญาณบ่ค่อยดี
อ่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้องฝาก Subscribe แล้วก็เบิ่งโฆษณาเนาะพบกันใหม่คลิปหน้า